สวัสดีคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Champduck Channel อีกคลิปหนึ่งที่อยากจะหยิบยกขึ้นมาเล่าให้ทุกคนฟัง เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนสนิทของผมเองสมัยปริญญาตรีนะครับ เพื่อนคนนี้เดิมอะตอนเรียนมัธยมปลาย เขาเรียนอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี แล้วก็พอมาเข้าปริญญาตรีเขาก็มาเช่าหออยู่นะครับแถวแถวมหาวิทยาลัย พอเรียนจบปุ๊บ เขาก็ไปหางานทำแถวแถวนนทบุรี ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขาที่เขาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งอายุก็ สูงอายุแล้วนะครับ แต่พอทำงานที่นนทบุรีไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยอาร์ตบอกว่าเงินเดือนไม่ขยับสวัสดิการไม่ดีหรืออะไรก็ตามนะครับมันก็เลยบอกว่ามันอยากมาทำงานที่ใจกลางเมือง แล้วมันก็ได้ทำงานอยู่ที่ที่หนึ่งครับแถวสีลม มันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมันจะมาหาเช่าคอนโดเช่าหอพักอพาร์ตเมนต์อะไรอยู่แถวๆใจกลางเมือง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเงินเดือนมันก็แค่หมื่นกว่าบาท ต้องส่งให้พ่อให้แม่ ไหนจะค่าใช้จ่ายส่วนตัว ไหนจะค่าเช่าห้อง มันบอกว่าหมื่นกว่าบาทมันไม่พอ มันก็เลยโทรมาถามผมว่าแชมป์พอจะช่วยหาห้องพัก หรือว่าเป็นบ้านเช่าให้อยู่ได้ไหม ที่แบบราคาไม่แรงมาก ตอนนั้นผมก็เลยบอกโอเค เดี๋ยวช่วยหาให้ แล้วบังเอิญในหมู่บ้านผมครับ จะไม่ใช่อยู่ใจกลางเมืองจะออกมาทางชานเมืองนิดนึงนะครับ มีบ้านที่ประกาศขายอยู่หลายหลังเลยเหมือนกัน แต่มีบ้านหนึ่งที่ เขาเคยปล่อยเช่าด้วย ผมก็เลยติดต่อไปทางเจ้าของบ้าน แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้เพื่อนโทรมาสอบถาม ขอราคาแบบว่าย่อมเยาวหน่อย แบบไม่สูงมากอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยให้เบอร์เจ้าของบ้านกับอาร์ตไปนะครับ แล้วไม่รู้เขาไปคุยกันยังไงก็สรุปก็คืออาร์ตโทรบอกผมว่าเขานัดเจ้าของบ้านอ่ะจะมาดูบ้านวันอาทิตย์นี้ แล้ววันอาทิตย์นั้นก็ผมก็ไปดูเป็นเพื่อนอาร์ตครับ แล้วก็ ขึ้นไปดูชั้นล่างชั้นบน สภาพก็โอเค renovate แล้วนะครับ สภาพดูแบบพร้อมอยู่ ยกเว้นแค่เฟอร์นิเจอร์ที่ไม่มีนะครับ จะเป็นบ้านเปล่า ทุกอย่างเนี่ยคือถ้าอาร์ตจะเอาเนี่ยก็คือต้องขนเข้ามาเองนะครับ วันนั้นที่ดูเสร็จปุ๊บ อาร์ตเขาก็พาพ่อกับแม่เขามาด้วย ก็ตกลงเซ็นทำสัญญากันอ่ะหกเดือนไปก่อนอะไรเงี้ยครับ มีมัดจำล่วงหน้านู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่ะหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ อีกอาทิตย์หนึ่งต่อมา อาร์ตโทรมาหาผมบอกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเย็นวันเนี้ยมาช่วยย้ายของเข้าบ้านหน่อยดิพอดีพ่อกับแม่ขนไม่ไหว ผมก็เลยบอกโอเคถ้ามาถึงก็โทรมานะ อ่ะพอมันมาถึงมันก็โทรมาผม ผมก็ไปช่วยย้ายครับก็มี เครื่องใช้ไฟฟ้าพัดลมเนี่ยครับไมโครเวฟตู้เย็นเล็กๆเนี่ยครับเก้าอี้สำหรับที่ผู้สูงอายุชอบนั่งเก้าอี้โยกเก้าอี้นอนอะไรเงี้ยครับพอย้ายเสร็จปุ๊บพ่อกับแม่อาร์ตเนี่ยเขาก็บอกผมว่า แชมป์อย่าเพิ่งรีบกลับนะลูก ไปกินข้าวด้วยกันก่อนอยากขอบคุณที่อุตส่าห์หาบ้านเช่าแล้วก็ได้ราคาดีขนาดนี้ ผมก็ปฏิเสธไม่ได้ไงก็เลยไปกับเขานะครับ กลับมาช่วงประมาณทุ่มหนึ่งเลี้ยวเข้าซอยหมู่บ้านมาละเนี่ยครับ บ้านอาร์ตเนี่ยจะอยู่ซอยสาม บ้านผมเนี่ยจะอยู่ซอยหนึ่ง ตอนแรกอาร์ตบอกว่าเดี๋ยวจะแวะไปส่งผมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยวนกลับมาบ้านมัน ผมบอกไม่เป็นไรไปลงที่บ้านผมเนี่ยแหละ เดี๋ยวกูเดินกลับเอง โอเค พอถึงหน้าบ้านมันปุ๊บพ่อกับแม่อาร์ตก็ลงจากรถผมก็ลง เพราะว่าอาร์ตมันจะถอยรถเข้าบ้าน อ่ะแม่อาร์ตก็พอเห็นไอ้อาร์ตกำลังถอยรถท้ายเข้าไป ถึงกึ่งกลางบ้านละนะครับแม่อาร์ตก็เดินเข้าไปเปิดประตูด้านในเนี่ยครับ จังหวะที่อาร์ตมันถอยเนี่ยนะครับมันก็ต้องเหยียบเบรกปล่อยเบรกเหยียบเบรกปล่อยเบรกตามธรรมชาติของคนถอยรถ จังหวะที่มันเหยียบเบรกครับไฟเบรกสีแดงมันติดขึ้นมา แล้วไฟเบรกอ่ะมันส่องเข้าไปในบ้าน พอมองเห็นกึ่งกลางบ้านได้แบบ โอเคอยู่ครับสิ่งที่ผมเห็นก็คือเป็นเหมือนกับ ผู้หญิงอะในชุด เดรส เหมือนจะชุดเดรสสีขาวผมยาวๆ ไม่ได้ยืนก้มหน้านะยืน คือยืนจ้องออกมาทางหน้าบ้าน ผมคือผมเห็นเป็นรูปแบบเป็นใบหน้าคน แต่ สิ่งที่ไม่มีก็คือคิ้ว ลูกตา จมูก ปาก ไม่มีเลยครับคือเป็นใบหน้าขาวๆโพลนๆแบบ คือผมนึกถึงตอนนั้นก็ขนลุกเลยอะ แต่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้บอกไอ้อาร์ตหรือว่าไม่ได้บอกพ่อกับแม่อาร์ตเลยเพราะว่ากลัวเขาจะกลัวกันนะครับหรือว่าเดี๋ยวเขาหาว่าแบบผมตาฝาดหรืออะไรอย่างนี้ โอเค วันนั้นผมก็เดินกลับบ้านด้วยความแบบขนลุกแล้วก็ เสียวสันหลังวาบเลยว่าแบบ จะมีอะไรตามมาหรือเปล่าวะ โอเควันนั้นก็ผ่านไปอีกครั้งหนึ่งคือไม่กี่วันต่อมาเหมือนไอ้อาร์ตมันจะ work from home แล้วผมมาทำงานตามปกติ มันโทรมาประมาณช่วงผมเลิกงานประมาณเกือบเกือบห้าโมง มันบอกว่าเฮ้ย เย็นนี้ว่างไหมเข้ามานั่งคุยกันหน่อย อยากหาอะไรดื่มด้วย ผมก็เลยบอกว่าโอเคจะกินอะไรล่ะโอเคผมก็จัดการซื้อเซเว่นเข้าไปทั้งของผมทั้งของมัน ไปถึงปุ๊บ วันนั้นไอ้อาร์ตเนี่ย มันจอดรถหน้าบ้าน เพื่อที่จะใช้พื้นที่หน้าบ้านมันอะตรงพื้นที่พื้นข้างในบ้านนะครับ เป็นที่กินของของผมกับมันเนี่ยแหละ มันก็จอดรถหน้าบ้านทำให้ผมเนี่ยต้องจอดฝั่งตรงข้าม แล้วพอผมเข้าไปจอดรถเสร็จปุ๊บ ลงมาจากรถ ปิดประตูรถ กำลังจะเดินข้ามไปอีกฝั่งบ้านมัน สายตาผมเนี่ย มองไปที่ชั้นสองครับ เห็นผ้าม่านผืนหนึ่งนะครับมันแง้มอยู่นิดหนึ่ง แล้วเหมือนกับมีมือของใครสักคนเนี่ยครับวางนาบมากับหน้าต่าง ผมก็สะดุ้งเลยครับ ผมก็คิดในใจว่าเออคงเป็นพ่อหรือแม่อาร์ตเนี่ยแหละอยู่ข้างบน โอเคเราก็เข้าไปนั่งกินกัน กินไปสักพักนึงเนี่ย ผมกับอาร์ตเนี่ยได้ยินเสียง ดังมาจากชั้นสองเสียงเหมือนคนเดินลงส้นเท้าหนักๆตุบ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  ไออาร์ตก็เลยหันมาถามผม เสียงอะไรวะ ผมก็เลยบอกว่า เสียงพ่อแม่มึงหรือเปล่า รู้ไหมไออาร์ตบอกมาว่าไงไออาร์ตบอกว่า พ่อกับแม่มันไม่อยู่ ไปเดินออกกำลังกายอยู่ท้ายหมู่บ้าน ผมนี่แบบโอ้โห อะไรกับบ้านหลังนี้วะ ผมเลยบอกไออาร์ตขึ้นไปดูดีกว่าวะ โอเคผมกับอาร์ตก็ ขึ้นไป เดินจากชั้นล่างขึ้นบันไดเป็นบันไดไม้ ตลอดทางก็จะมีเสียงดังเอียดอาดเอียดอาด เพิ่มความขนลุกเข้าไปอีก พอถึงห้องนอนชั้นบน มันจะมีอยู่สองห้องนอน ดูทั้งสองห้องนอนเลยครับ ไม่เจออะไร แต่ที่แปลกก็คือ หน้าห้องน้ำ เป็น ที่พื้นนะครับมันจะเปียก น้ำที่เป็นรูปเท้าคน เหมือนกับคนเพิ่งออกมาจากห้องน้ำแล้วเหยียบออกมาพื้นหน้าห้องน้ำ ไออาร์ตมันก็เลยเหมือนกับว่ามันมันก็กลัวแต่มันพูดข่มความกลัวว่าแบบ สงสัยพ่อหรือแม่เข้าห้องน้ำแล้วที่หน้าห้องน้ำมันไม่มีพรมเช็ดเท้าไออาร์ตก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันหลังอ่ะ มันจะหาพรมเช็ดเท้ามาวาง แต่ในใจผมตอนนั้นอ่ะ คิดไปไกลแล้วครับ มันไม่ใช่ละ ทั้งสิ่งที่ไออาร์ตถอยรถแล้วผมเห็นกลางบ้านผู้หญิงคนนั้นคือใคร มือที่อยู่ตรงหน้าต่างนั่นคือใคร สองเรื่องนี้ผมยังไม่เล่าให้อาร์ตฟัง เพราะแค่เรื่องรอยเท้าน้ำเนี่ยที่อยู่หน้าห้องน้ำเนี่ยไออาร์ตมันยังดูกลัวขนาดนี้ แล้วถ้าผมเล่าสองเรื่องแรก มันคงอยู่ไม่ได้ และผมไม่แปลกใจเลยที่ บ้านหลังนี้ทำไมให้เช่าราคาถูกขนาดนั้น สักพักหนึ่งเราก็เดินลงมาข้างล่างมานั่งที่โต๊ะก็มากินอะไรกันต่อ แล้วก็พ่อกับแม่อาร์ตก็เดินเข้ามาแม่อาร์ตเข้ามานั่งคุยที่โต๊ะนั่งคุยกับผมถามว่าเป็นไงรู้จักอาร์ตได้ยังไง ตอนนี้ทำงานอะไรอะไรอย่างนี้ระหว่างนั้นนะพ่ออาร์ตอ่ะเขาเดินเข้าไปในบ้านเขาก็ไปนั่งลงตรงโซฟาหน้าทีวีสักพักหนึ่งเนี่ยพ่ออาร์ตตะโกนออกมาถามอาร์ตว่า อาร์ต วันนี้พาเพื่อนมาอีกคนเหรอ ผมกับอาร์ตที่สะดุ้ง ไออาร์ตบอกว่าเปล่าก็มีแค่แชมป์เนี่ยแหละ มีอะไรหรือเปล่าพ่อ พ่ออาร์ตบอกว่าอะไรรู้ไหมครับ เขาได้ยินเสียงคนเหมือนกับ ปัสสาวะ อยู่ในห้องน้ำชั้นล่าง โอ้โห แล้วคือตอนนั้นประตูห้องน้ำมันปิดอยู่พ่ออาร์ตก็เลยเข้าใจว่ามีคนอยู่หรือว่าอาร์ตพาเพื่อนมา เท่านั้นแหละครับ ผมกับอาร์ตพร้อมใจกันลุกขึ้นไป เดินเข้าบ้าน ไปเปิดประตูห้องน้ำ ทุกอย่าง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เงียบสนิท ไม่มีน้ำไหลไม่มีเปียกไม่มีอะไรทั้งสิ้น ผมกับอาร์ตเดินเกาหัวออกมานั่งที่โต๊ะหน้าบ้านอย่างงงๆเลยครับ จนผมบอกว่า ไปดีกว่าดึกละ กลับบ้านดีกว่าก็เลยบอกอาร์ตว่าเฮ้ย เดี๋ยวหลังเจอใหม่ ก็เลยลาพ่อกับแม่อาร์ต สิ่งที่ทิ้งท้ายความขนลุกที่ผมต้องจำไม่มีวันลืมนี้คือ ตอนนั้นเนี่ยที่ผมเดินออกมาจากบ้านอาร์ตอ่ะมันก็ประมาณทุ่มกว่าๆละ ระหว่างซอยสามทะลุมาซอยสองมาซอยหนึ่งที่จะมาบ้านผมอ่ะ มันจะเป็นซอยที่ทะลุถึงกันเหมือนเป็นตารางหมากรุกอะครับนึกออกไหม ตอนที่ผมเดินเข้าไปในซอยที่มันทะลุอ่ะ แล้วไฟ ส่องในซอยอ่ะมันไม่มีเลยครับมีแต่ไฟซอยสองข้างหน้า แล้วก็ไฟจากซอยสามที่มาจากบ้านอาร์ตที่มันส่องมามันก็มันก็สะท้อนเงาผมลงบนพื้น สิ่งที่ผมเห็นก็คือ เป็นเงาผู้หญิง เหมือนกับ เดินตามมาข้างหลังผมแต่ไม่มีเสียงฝีเท้าเลยแม้แต่นิดเดียว พอผมเห็นปุ๊บผมก็เลยหยุดเดินแล้วหันไปมอง ผมไม่เจอใครเลยครับทีนี้แหละผมก็กลัวละแล้วสัญชาตญาณของผมก็คือเวลาผมกลัวอะไรที่ตามหลังมาเนี่ยคือผมจะหันหน้าไปทางที่ผมเห็นแล้วผมก็จะเดินถอยหลัง หันไปหันมาอะไรประมาณนี้ครับเดินเดินแบบว่าเดินแนวข้างๆด้วยความกลัว พอมาถึงซอยสองกำลังจะข้ามไปซอยหนึ่งผ่านถนนที่มันเชื่อมระหว่างซอยสองกับซอยหนึ่ง ผมก็ต้องเจอกับความมืดอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเงาครับทุกคน เป็นเสียงเหมือนกับผู้หญิงครับ หัวเราะแบบคิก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 ไล่หลังมา เท่านั้นแหละผมวิ่งเผ่นแนบแบบ ไม่คิดจะหันหลังมา จนไปถึงบ้าน แม่ผมเห็นว่าเป็นอะไรหน้าตาตกใจผมไม่เคยเล่าให้แม่ฟังเลยว่าอาร์ตที่เป็นเพื่อนตอนปริญญาตรีเนี่ยเขามาเช่าบ้านอยู่ ผมผมก็เล่าให้แม่ฟังว่าอาร์ตมาอยู่บ้านหลังนี้นะ เท่านั้นแหละครับแม่เขาเล่าให้ผมฟังแล้วบอกว่าอย่าเล่าให้อาร์ตฟัง บ้านหลังนั้นนะเป็นบ้านของผู้หญิงที่เคยมีลูกติด คือเขาอยู่กับลูกสองคนลูกชายเขาโตแล้วแหละแต่ลูกชายทีเนี้ยเขาติดเหมือนกับติดแฟนติดภรรยา แล้วแม่เขาหลังๆเนี่ยเริ่มเป็น มีอาการจิตเภท ตอนหลังเนี่ยก็คือ ผูกคอตายในบ้าน โอ้โหทุกคน เท่านั้นแหละครับ ผมก็สองจิตสองใจว่าจะเก็บเรื่องนี้ไว้กับตัว หรือว่าจะยอมบอกไอ้อาร์ต แต่ลองสังเกตการไปสักระยะหนึ่งแล้วกันถ้าอาร์ตถ้าไออาร์ตไม่มีทีท่าแปลกๆก็คือไม่มีอะไร แต่ว่าวันหยุดต่อมาผมเลยตัดสินใจไปทำบุญให้กับ ผู้หญิง ที่ผูกคอตายในบ้านหลังนั้น จนวันนั้นถึงวันนี้เนี่ย ปีกว่าละ อาร์ตก็ยังคงอยู่บ้านหลังนั้นได้อย่างสงบสุข และมี plan ว่า จะไปซื้อทาวน์โฮมที่ อยู่ละแวกนั้นที่เป็นทาวน์โฮมที่ปลูกใหม่นะครับ เรื่องนี้เนี่ยก็ เป็นอีกเรื่องที่ผมเจอมากับตัวแล้วก็คิดว่าแบบไม่เล่าไม่ได้แล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยครับ ฝากกดติดตามแล้วก็วันหลังเนี่ย มันมีอีกหลายเรื่องเลยครับที่ผมอ่ะเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้ว ส่วนใหญ่ผมไม่ได้เห็นเป็นตัวเท่าไหร่ จะได้ยินเป็นเสียงมากกว่าเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟัง สำหรับวันนี้ช่อง Champduck Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ